แต่ละคนว่าหนึ่ง ชื่ออะไรนะครับทำอาชีพอะไรทำไมถึงสนใจงานไม้เดี๋ยวก่อนอื่นผมแนะนำอาจารย์เอ๋ที่ทุกคน
กล้องอัดแล้วยังจอร์จ
ไม่เป็นไรก็แนะนำก่อนละกันคุณเอ๋ทุกคนรู้จักอยู่แล้วคุณไม่ต้องแนะนำนะ
อืมโอเค
ผมจอร์จนะครับและนี่คุณบังเขาก็จะสอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ใครสนใจก็ต่อได้ก็โอเคเดี๋ยวเริ่มที่พี่เบิร์ดละกันนะครับ
โอ้พี่เบิร์ดก็พูดไปเยอะแล้วเนี่ย เขาก็รู้จักผมหมด
เนี่ยเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมพอพูดเยอะไปเดี๋ยวก็หาว่าผมเพิ่งทำล่มอีกอ่ะ ผมส่วนตัวผมอ่ะก็คือเจ้าของโรงงานสี นะครับเมื่อก่อนก็ทำสีทาบ้านมาคือเกิดมาเพราะทินเนอร์ นะฮะคือดมทินเนอร์มาตั้งแต่เด็ก ติดทินเนอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วตอนหลังเราครอบครัวเราใหญ่นะฮะก็แยกกันไปคนละสายสาขาก็ผมเองตั้งใจจะไปทำอย่างอื่นนะจริงๆเริ่มต้น แต่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่เป็นปีไม่รู้จะทำอะไรทำสีดีกว่า
ตระกูลใหญ่นี่คือตระกูล TOA นะเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ว่าคือเขาตระกูล
ไม่ลองทำ
TOA
product สักชิ้นแล้วก็ทำโฆษณาสักชิ้นนะครับผมว่าน่าจะ
ก็ขอเวลานิดนึงฮะขอเวลานิดนึงเนื่องจากว่าบุคลากรตอนนี้แม่งหายากมาก
TOA TOA ก็แตกหลายหลายลาย
นะฮะเอาเฉพาะช่างเทคนิคผมเนี่ยผมพยายามรับมา10คนเนี่ย4
TOA
เดือนแล้วเพิ่งจะได้คนเดียว
อืม
แล้วก็อยู่2 วันก็ไปแล้ว
เพราะผมก็สั่ง
คือตอนนี้มันค่อนข้างเลือกงานเยอะนะฮะเลือกงานเยอะแล้วด้วย
ผมเคย
ค่าแรงด้วยหรืออะไรด้วย นะฮะผมก็เลยต้องไปรับส่วนใหญ่ลูกน้องผมเนี่ยผมจะไม่เคยดึง วิธีการทำงานผมจะไม่เคยดึงตัวใคร นะฮะไม่เคยเอาคนบริษัทอื่นมาทำกับเราผมส่วนใหญ่ผมจะรับเด็กที่จบใหม่ๆแล้วก็มาทำแล้วมาฝึกให้
มาฝึก
นะครับก็เริ่มมาสนจริงๆอะผมอยู่ในวงการไม้มา20 กว่าปีแต่ไม่เคยมาจับต้องเองก็เนื่องจากว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วที่มาทำกรงหมาส่วนตัวเองเนี้ยก็คือเห็นมันเล็กๆเอ้ยคิดว่าทำได้แต่ว่าความเป็นจริงแม่งยากชิบเป่ง นะฮะเข้าไม้นู่นนี่นั่นแบบโอ้ผิดกันแค่มิลเดียวแม่งเสียบไม่ลงนะ นะฮะมันไม่มีอะไรหล่อลื่นอ่ะ ผมว่าจะเป็นทางการแล้วเห็นไหม นะฮะก็เริ่มมาสนใจงานไม้แล้วก็ตอนแรกก็ฝังตัวอยู่ในไทยคอมเพนเตอร์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้บอกใครว่าเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังมีคนมารู้ก็อ่ะพี่ไหนๆทำสีแล้วช่วยน้องหน่อยช่วยนู่นหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นยาขมบ้างเป็นอะไรบ้างนะฮะผมว่าจะช่วยผมจะช่วยได้ไงในเมื่อผมเองผมยังพ่นสีไม่เป็นเลย ใช่ไหมก็เลยมีโครงการที่จะจัดอบรมแบบเนี้ยนะฮะกับ เริ่มครั้งแรกก็คือกับคุณจอร์จกับคุณเอเนี่ยที่เอาตู้วินเทจเนี่ยไปทำสี นะครับเพราะว่าบางคนมาทำแล้วก็อาจจะ มันดูไม่สวยถ้าไปทำสีเองนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสอนวิธีการพ่นหรืออะไรนะแต่ เนื่องจากว่าตู้ใบนี้มันเป็นตู้ของทุกคนก็เลยอยากจะให้มันจบงานจะทำวันเดียวไม่ได้อยู่แล้วเพราะสีมันไม่มีทางทำได้วันเดียวตู้นี้ก็คือต้องใช้เวลา2 วัน
ครับ
2 วัน นะฮะก็เริ่มจากที่ไป ขัดโป๊แต่จริงๆไม่ควรจะเพราะว่าเปลืองเวลาผมมาก
ควรจะทำมาตั้งแต่บ้านแล้ว
เสียเวลา
ควรจะทำมาตั้งแต่บ้านแล้วผมก็เอาสีโป๊มาแจกแล้วแต่มันเอาไปไหนกันหมดเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ถ้าอย่างนี้ตู้วินเทจมันใช้ไม้อย่างนี้ได้ไหม
นี่ใช้ได้หมดนะครับ
ผมว่าลายมันจะสวยมาก
ใช้ได้หมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าพอคุณไปเคลือบสีคุณต้องไปถ้าคุณไปเคลือบสีทึบมันก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ไม้อย่างนี้
คือสีขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะเคลือบ
อืม
ปิดลายหรือว่าโชว์ลายง่ายๆ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าปิดลายเนี่ยคุณใช้ลายสวยขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์เพราะคุณปิดมันอยู่แล้วคือ
เนี่ย
แค่โชว์ลายไม้เนี่ยถ้าลายไม้สวยเนี่ยก็โอเค
ตัวอย่างจริงๆแล้วตอนแรกที่จ้อถามผมพี่สีวินเทจคืออะไรผมสีวินเทจคือจริงๆเนี่ยศัพท์ภาษาสีโรงงานสีเขาจะเรียกพวกนี้เป็น enamel นะแต่พอมาบอกวินเทจวินเทจคืออะไรวะผมต้องไปหานะพ่อบุญธรรม Google วินเทจคืออะไรวะใช่ไหมก็เลยได้เฉดสีอย่างนี้มาผมก็แกะมาจาก คอมพิวเตอร์นี่แหละว่าส่วนใหญ่เฉดสีวินเทจเขาจะชอบอะไร นะฮะซึ่งเราก็ไปเอาแคตตาล็อกกับลูกค้าเราเองที่ซื้อสีเราไปแล้วก็ใช้วินเทจ แต่เขาก็ไม่ได้เรียกวินเทจเขาก็เรียก enamel พอจอร์จหรือเอมาบอกวินเทจพี่วินเทจพี่ไม่รู้จักได้ไงว่าวินเทจ
มันเป็นโทษนะครับมันเป็นสไตล์ใช่ไหมครับยุค
อ่า
มันเป็นสไต
หนึ่งยุคหนึ่ง
ใช่
มัน
ล์วินเทจ
ใช่
เป็นสไตล์วินเทจแต่ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเคลือบสีระบบไหน
ยุควินเทจ เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าวินเทจ
ใช่
ใช่ไหมก็ไปเจอลูกค้าที่โคราชพอดีเขาก็ทำสไตล์สีวินเทจแต่เราไม่ได้เรียกสีวินเทจเราเรียกสี enamel นะครับ ส่วนสีโป๊ผมเนี่ยที่แจกเอาไปให้ทำเนื่องจากว่าถ้ามีคนต้องการมาอบรมหลักสูตรการทำสีนะฮะก็ขอให้ไปโป๊ไปเก็บงานแต่ไม่ใช่ว่าสีโป๊ผมนี่แม่งจะ universal นะครับ คือรูใหญ่ๆหรือรูที่กว้าง ก็ควรจะต้องใช้กาวร้อนหยอดพร้อมขี้เลื่อย นะครับ ในชั้นแรกแล้วก็ค่อยเอาสีโป๊ไปทับ นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่สีโป๊ไปทับปุ๊บเนี่ยก็จะไม่เห็นรอยน็อตอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะมาอบรมงานสีก็ ต้องเตรียมโป๊มาแต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเนี่ยไม่ใช่ช่าง เพราะฉะนั้นการที่จะเก็บโป๊หรือเก็บอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ดีที่สุด นะฮะก็ต้องมาผ่านตา อาจารย์เอ๋โคตรเขี้ยวอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพราะว่าตู้ใบนี้ผมว่าผมแม่งทำดีที่สุดแล้วนะผมยังโดนติอะ
ไม่กล้าตินะตอนแรกไม่กล้าติแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเอ๋พูดมันตรงเลยนั่นแหละ
นะฮะ ผมก็ยังโดนติเพราะว่า เราก็คิดว่า
ใส่ไหม
คือยังไงอะ ผมก็มีบ้านอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็มีช่าง built-in มาทำแล้วผมก็เห็นไอ้พวก built-in ที่มันทำแม่งก็ทำช่วยกับกูอีกอะ เรายังผ่านไง ใช่ไหมไม่เมื่อเราทำแค่นี้ผมว่า 90% แล้วนี่ไม่ผ่านเฉยเลยว่ะ ก็เลยแบบ เชื่อว่าทุกคนที่จะมาอบรมงานสีคงไม่มีใคร perfect นะฮะก็คือยังต้องมาเก็บงานในรอบเช้าอีก
แต่ถ้าทำมาแล้วมันก็ใช้เวลาน้อยหน่อย
แต่ถ้าทำมาแล้วมันก็ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงมันก็เสร็จ นะฮะก็เสร็จแต่วันนั้นที่อบรมครั้งแรก คือเหมือนกับยกจากที่นี่ไปเลยอ่ะไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรเลย แม่งเหมือนเพิ่งต่อตู้เสร็จแล้วยกไปโรงงานผมอ่ะ ลูกน้องผมเห็นแล้วปวดหัวเลยแต่ก็ข้ามเงินอยู่
เยอะ ก็เสียเวลาเยอะหน่อย
ครึ่งวันไม่ถึงอ่ะก็คือ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงจบ นะฮะจบแล้วก็มีต่อบ่ายนิดๆนะฮะแต่ก็โอเคก็เร่งในงานสีแล้วก็จบทัน 6 โมงเย็นก็ไม่เกินไป นะครับ
เป็นคันเก่า
ก็ ไม่มีอะไรละ นะเพราะทุกคนก็ไปดูคลิปผมเปิดตัวตลอด
เปิดทุกคลิปอะ
นะโหไม่รู้พูดอะไร
เปิดทุกคลิป
พอมาถึงรุ่น10นี่พูดอะไรไม่เป็นแล้ว
พูดพูดเรื่องกิ๊กมั่งก็ได้พี่ <laughs> พูดไม่ออก
เหมือนเมื่อวานลูกชายวันเกิดใช่ไหม
เห็นรูป
ผมก็พาไปเลี้ยง ไอ้เบเนียน่าที่แบบอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมก็ไปโอ้โหอ่ะลูกชายคนที่สอง ปกติกลัวมันเป็นกระเทยมาตลอดชีวิตเพราะว่ามันไม่เคยสูงสิงกับใครมันเงียบมากแล้วเสร็จตอนหลังเราก็เฮ้ยมึงมีแฟนมาเนี่ยส่งรูปมาให้ดูอ่ะใช่นี่หว่า แล้วผู้หญิงแก่กว่า โอ้โอเคผู้หญิงแก่กว่า
สอนงานนะ
แก่กว่าไม่เป็นไรคืออะไรก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือ
อย่างน้อยเป็นผู้หญิงก็โอเคแล้ว
รอดแล้ว
เราก็ดีใจที่มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็เลยบอกอ่ะพามากินข้าวด้วยเมื่อคืนก็พาไปกินข้าวด้วย ใช่ไหมพอถ่ายคลิปลงยูทูบลง Facebook เพื่อนแม่งมาเม้นบอกแล้วเมียน้อยอยู่ไหน
อืม
<laughs> แล้วก็ต้องเจอวลีเด็ดจากเอ พี่เล็กเล่นเฟซนะ
พี่เล็กเล่นเฟสนะ <laughs> อ่าเดี๋ยว
แต่ผมไม่ค่อยเพราะว่าผมได้แต่พูดไงไม่มีของจริงเมียก็เลยเข้าใจ
ไม่มีของจริงเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
พี่เบิร์ดผมมองตาพี่อยู่เนี่ย อ่ะจบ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  เดี๋ยวยาวกว่านี้คุณเอฟมาตรงนี้